วันนี้นะครับผมมาชมแมสซี่หนึ่งสองสี่นะครับผมเกาะกับ แอล สามหกศูนย์แปดนะครับผมนะ วันนี้อยู่กันที่บ้านดงหลวงนะครับผม ตำบลดงหลวงอำเภอ ห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมเป็นการทดสอบฟางจริงครับผมวันนี้ตรงกับวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ครับผม นี่ผม นี่ครับผมเป็นการทดสอบฟางจริงอยู่ที่ทุ่งนาครับผมนะเป็น เอ็ม เอฟ หนึ่งสองสี่นะครับผม ต่อพ่วงกับรถไถคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปดนะครับผมเป็นเครื่องจาก ศูนย์จำหน่ายเครื่องอัดฟางฟางทองแทรคเตอร์ของเรานะครับผมนะ ก็ใครสนใจเครื่องอัดฟางเช็คระบบพร้อมใช้นะครับผม เก่านอกก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม ที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปดนะครับ หรืออีกเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สี่ หนึ่ง สามครับผมนะ ที่ตั้งของพิกัดศูนย์จำหน่ายเครื่องฟางของเรามีสองที่ด้วยกันนะครับผมสาขาใหญ่ ตั้งอยู่ที่อ่า บ้านอาคตนะครับผม ตำบล บุแกลงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผม อีกสาขาหนึ่งตั้งอยู่ที่แยกบ้านไทยเจริญนะครับผมอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมนะ นี่ครับผมอัดจริงครับผม ครับผม อัดฟางจริงครับผม อยู่ที่ทุ่งนาครับผม เอ็ม เอฟ หนึ่งสองสี่ครับผมเก่านอกเช็คระบบพร้อมใช้พร้อมทำสีครับผม นี่เราอยู่กันที่บ้านดงหลวงครับผม ตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับผม อัดจริงส่งจริงสอนจริงครับผมฟางทองแทรคเตอร์ครับผมสองศูนย์หนึ่งสอง ก็เบอร์โทรนะครับ อีกรอบหนึ่งครับศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปดครับผมหรืออีกเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด แปด แปด สอง สี่ หนึ่ง สามนะครับผมนะ เดี๋ยวขอก่อนจบคลิปเนี่ยเดี๋ยวให้ความรู้สักนิดนึงนะครับผมนะ คือประมาณปีนี้คือน้ำฝนมันเยอะนะครับผมนะลูกค้าที่ กำลังจะใช้งานเครื่องอยู่เนี่ยสมมติว่าถ้าเราตรวจเช็คระบบเครื่องเสร็จหมดแล้วเนี่ย ก็คือ ให้เราเวลาทำงานเนี่ยอย่าไปปรับสปริงบล็อกท้ายแน่นจนเกินไปนะครับผมที่ตัวรีดน้ำหนักด้านหลังเครื่องไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นไหนนะครับผมนะเพราะว่าถ้าเรา ปรับแน่นจนเกินไปเนี่ยฟางดินมันยังมีความชื้นอยู่มันจะทำให้ตัวเครื่องเสียหายได้นะครับผมเพราะว่ามันกระทุ้งไม่ออกนะครับผมนะ ก็เอาแต่พอดีก่อนครับผมรอให้ฟางแห้งๆดีๆแล้วค่อยรีดน้ำหนักได้นะครับผมนะ นี่ครับผมเป็น แอล สามหกศูนย์แปด เกาะกับแมสซี่หนึ่งสองสี่ครับผมนะ วันนี้ผมอัศวินฟางทองแทรคเตอร์ก็รายงานสดครับผมตัวนี้เป็น อ่าแมสซี่หนึ่งสองสี่ฝรั่งเศสนะครับผมนะ วันนี้เราอยู่ที่ ดงหลวงนะครับผม นี่ครับผมเป็นงานจริงครับ งานจริงอยู่ที่ทุ่งนาครับผม ก็วันนี้ก็มาสอนน้องชายขับรถนะครับผมนะ ก็เป็นน้องที่ซื้อเครื่องจากศูนย์จำหน่ายเครื่องฟางของเรามาครับผมนะ ผมอัดจริงส่งจริงสอนจริงครับผมดูแลจริงหนึ่งปีครับผมนะ ฟางทองแทรคเตอร์ครับผม นี่ครับผมเวลาเจอหนามากๆเขาก็ต้องหยุดรถกินฟางให้หมดก่อนแล้วค่อยเดินหน้าต่อนะครับผม นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมนะก็ควรรู้ไม่ใช่ว่า เจอหนาๆเรากินอย่างเดียวนะครับผมนะบางทีมันดันออกหลังไม่ไหวก็จะเกิดความเสียหายได้ครับผมนะ นี่ครับผม เอ็ม เอฟ หนึ่งสองสี่ฝรั่งเศสครับผมต่อพ่วงกับ แอล สามหกศูนย์แปดนะครับผม ก็วันนี้ขอจบ การอัดวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะก็ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยครับผมนะช่องอัศวินฟางทองแทรคเตอร์ผมก็จะนำคลิปใหม่ๆมาลงอยู่เรื่อยครับผมสวัสดีครับ